สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 กรกฎาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงนะครับจับตาลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมหลักประจำฤดูฝนที่ก่อนหน้านี้ยังพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังปานกลางแต่ตั้งแต่เสาร์ที่ 26 กรกฎาคมเป็นต้นไปการพัดของลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นครับแบบนี้คุณผู้ชมชาวไทยและสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมก็จับความหมายของการที่ปัจจัยควบคุมอากาศมีความแข็งแรงขึ้นได้เลยนะครับว่าแนวโน้มจากนี้ท่านจะเจอกับฝนที่กลับมาตกเพิ่มมากขึ้นครับโดยเด่นๆชัดๆจะเห็นกันในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมครับดังนั้นเตรียมเจอกับฝนตกหนักบางแห่งจะมีมากขึ้นนะครับและจะมีฝนตกได้หนักมากบางพื้นที่ในภาคอีสานภาคตะวันออกและด้านตะวันตกของภาคกลางและภาคเหนือซึ่งรวมเรียกว่าด้านรับลมมรสุมครับสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีระดับกำลังปานกลางอยู่นะครับอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนั้นมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองในทะเลคลื่นจะสูงได้มากกว่า2เมตรทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 กรกฎาคม 2567 ดังนี้ครับ มาดูการชี้เป้าใครจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่กันนะครับสำหรับภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นหลายท่านจะมีฝนตกหนักเพิ่มจากอิทธิพลของลมมรสุมครับดังนั้นคนตามด้านรับลมมรสุมต่อไปนี้ระวังจะมีฝนตกหนักมากได้นะครับภาคเหนือก็คือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากภาคกลางคือกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีส่วนภาคตะวันออกก็คือสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนอกจากนี้ทางอีสานก็เสี่ยงเจอกับฝนตกหนักจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ที่เวียดนามนะครับขอให้ระวังที่เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมและมุกดาหารครับดังนั้นจึงยังเตือนคุณผู้ชมให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมกันต่อตลอด3วันหยุดยาวลองวีคเอนนี้เลยนะครับเพราะอาจทำให้ท่านเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มส่วนชาวเรือและผู้เดินทางทางเรือในอ่าวไทยและอันดามันขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยาวถึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับ และสำหรับสัปดาห์หน้าเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมต่อต้นเดือนสิงหาคมแล้วถือเป็นช่วงรับมือฝนเพิ่มขึ้นและกระจายตัวดีขึ้นนะครับจึงเตือนล่วงหน้าให้คุณผู้ชมเตรียมจากนี้เลยครับต้องปรับตัวและวางแผนการดำเนินชีวิตเพื่อเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวครับซึ่งเป็นฤดูฝนที่มีปรากฏการณ์ลานิญามาช่วยเสริมให้ฝนตกชุกตกหนักหนาแน่นอย่างที่ผมได้นำเสนอให้คุณผู้ชมทราบมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับยาวไปจนถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงกลางเดือนตุลาคมเลยนะครับเน้นๆฝนจะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำมีฝนตกหนักสลับเบาบ้างให้วางแผนการใช้ชีวิตพกร่มอุปกรณ์กันฝนและวางแผนการขับขี่ที่ปลอดภัยส่วนพี่น้องเกษตรกรก็ต้องบริหารแปลงปลูกอย่าให้มีน้ำขังมากเกินไปผลผลิตจะเสียหายได้นะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เพราะนี่คือ 300 องศา Go Green สวัสดีครับ